สวัสดีค่ะ พบกับรายการข่าวประจำสัปดาห์เทศบาลตำบลโนนประแดง วันนี้อยู่กับดิฉัน นางสาววิริยาผุดผ่อง เริ่มจากข่าวแรกค่ะ โครงการก่อสร้างถนนคสลหมู่ที่สิบ วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที นายไพรีทวาปี นายกเทศมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กองช่าง ลงพื้นที่ออกดูงานความคืบหน้าของโครงการก่อสร้างถนนคสลหมู่ที่สิบ ถนนเส้นบ้านซ้ำน้อย บ้านห้วยงา ขณะนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างขอให้ประชาชนที่ใช้ถนนเส้นทางดังกล่าว โปรดใช้ถนนอย่างระมัดระวัง โครงการสภาเด็กและเยาวชนไทยใส่ใจวัยใสป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร วันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นายไพรีทวาปี นายกเทศมนตรี มอบหมายให้นายวีระแก้วโวหารรองนายกเทศมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสภาเด็กและเยาวชนไทย ใส่ใจวัยใสป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมโรงเรียนบ้านโนนปอแดง เทศบาลตำบลโนนประแดงได้ตระหนักถึงความสำคัญและความจำเป็นในการแก้ไขปัญหา และเพื่อให้ความรู้กับเยาวชนในเขตพื้นที่ได้เรียนรู้เรื่องเพศศึกษาและพัฒนาทางเพศของตนเอง โดยให้เด็กและเยาวชนได้มีส่วนร่วมในความคิด มีการเรียนรู้โดยใช้กลุ่มเพื่อน เปิดโอกาสให้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ฝึกฝนให้เยาวชนได้คิดถึงเรื่องการป้องกัน และแก้ไขปัญหาทางเพศ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป ร่วมงานพิธีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันจันทร์ที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายไพรีทวาปี นายกเทศมนตรีตำบลโนนประแดง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการกอง เจ้าหน้าที่และพนักงาน ร่วมงานพิธีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาที ลงนามถวายพระพรชัยมงคล และเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ถวายเครื่องราชสักการะและวางผันพุ่ม ประธานในพิธีโดยนายปิยชัยศรีบุรินทร์ นายอำเภอผาขาว กิจกรรมวันแม่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลโนนประแดงทั้งสามศูนย์ วันที่ สิบสาม และ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นายไพรีทวาปี นายกเทศมนตรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และพนักงาน เข้าร่วมกิจกรรมวันแม่ โครงการ สิบสอง สิงหาแม่ลูกผูกพัน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมพัฒนาการและปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ให้กับผู้เรียนได้สำนึกถึงพระคุณของแม่และผู้ปกครอง ประชุมสภาเทศบาลตำบลโนนประแดงสมัยที่ สาม ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันพฤหัสบดีที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา เทศบาลตำบลโนนประแดง โดยนายมนูญเจริญชัยประธานสภาเทศบาลตำบลโนนประแดง นายไพรีทวาปีนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภา ผู้อำนวยการกองหัวหน้าฝ่ายเจ้าหน้าที่และพนักงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมสภาเทศบาลตำบลโนนประแดง สมัยที่ สาม ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลตำบลโนนประแดงโดยมีเรื่องเสนอเพื่อพิจารณาร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วาระแรก ขั้นรับหลักการ มติที่ประชุมเห็นชอบ วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายไพรีทวาปี นายกเทศมนตรีตำบลโนนประแดง มอบหมายให้ทีมงานกองช่าง งานประปา ลงพื้นที่ออกดำเนินการล้างระบบน้ำประปาหมู่ที่ สอง บ้านหนองอีเปีย เพื่อแก้ไขปัญหาระบบน้ำ และให้มีน้ำประปาที่สะอาดน่าใช้ต่อไป โครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนแพร่ระบาดยาเสพติด วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา เทศบาลตำบลโนนประแดง โดยนายไพรีทวาปี นายกเทศมนตรี ดำเนินโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน แพร่ระบาดยาเสพติดในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หนึ่ง อบท หนึ่ง ชุมชน ต้นแบบสีขาว ระยะเร่งด่วนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บ้านโนนกกขาว หมู่ที่ ห้า ตำบลโนนประแดง อำเภอผาขาว จังหวัดเลย โดยมีนายปิยชัยศรีบุรินทร์ นายอำเภอผาขาว เป็นประธานในพิธีเปิด และลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกับภาคีเครือข่าย ดำเนินการตามแผนยุทธการพิทักษ์ไทยเลย หกเจ็ด และแผนปฏิบัติการเร่งรัดดำเนินงานป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดระยะเร่งด่วน สาม เดือน ติดตามข่าวสารเทศบาลตำบลโนนประแดงได้ที่ช่อง YouTube เพจและ Facebook เทศบาลตำบลโนนประแดง หรือสามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงาน ในวันเวลาราชการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที หรือโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด วันนี้รายงานข่าวประจำสัปดาห์ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.